เคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่รถ SUV จากอเมริกาแทบทุกคัน จะมีประตูแค่ 2 บานเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น Jeepster Commando Jeepster Phaeton International Harvester Scout รวมถึงรถรุ่นดังอย่าง Ford Bronco ก็เช่นกัน Chevrolet K5 Blazer แล้วก็ Dodge Ram Charger ก็ใช้ 2 ประตูเป็นมาตรฐาน แม้แต่ Jeep Cherokee ในช่วงแรกก็มีแค่แบบ 2 ประตูเท่านั้น เหตุผลที่รถ SUV ในยุคนั้นส่วนใหญ่ใช้ประตูแค่ 2 บาน ก็เพราะจริงๆ แล้ว พวกมันถูกพัฒนามาจากโครงสร้างของรถกระบะ หรือรถบรรทุกขนาดเล็ก แค่ใส่หลังคาครอบส่วนบรรทุกด้านหลัง และเพิ่มเบาะอีกแถวเข้าไป บางรุ่นยังออกแบบให้ถอดหลังคาและเบาะได้ง่าย เพื่อจะดัดแปลงกลับเป็นรถกระบะเต็มรูปแบบอีกครั้ง ในยุคนั้น ผู้คนก็พอใจกับ SUV 2 ประตูดี แม้ว่าหากมองในแง่การใช้งาน SUV แบบ 4 ประตูจะสะดวกกว่าสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้ว รถ SUV แบบ 2 ประตูก็ยังได้รับความนิยมมาก ตลอดยุค 80 ทั้งแบรนด์อเมริกาเอง หรือแบรนด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ก็ยังคงเน้นการทำรถ SUV แบบ 2 ประตู แต่แล้วเมื่อเข้าสู่ยุค 90 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทุกค่ายหันมาทำ SUV แบบ 4 ประตู และนั่นคือจุดจบของยุค SUV 2 ประตูไปโดยปริยาย จริงๆ แล้วจุดเปลี่ยนไม่ได้เกิดจากรสนิยมของผู้ซื้อที่เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืน เพราะในความเป็นจริง SUV แบบ 4 ประตูก็มีขายอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ผู้คนไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า ฉันอยากได้ SUV 4 ประตูแทน 2 ประตู แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือฝั่งผู้ผลิตต่างหากที่หันมาเน้นผลิต SUV แบบ 4 ประตู แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผู้ผลิตหันมาเอาจริงกับ SUV 4 ประตู จุดเริ่มต้นมาจากรถออฟโรดคันจิ๋วจากญี่ปุ่น ที่ชื่อว่า Suzuki SAMURAI มันเริ่มทำตลาด SUV ในอเมริกาในยุค 90 มันจุดกระแสให้มีรถ 4 ประตูเข้ามามากขึ้น ทั้งจากฝั่งญี่ปุ่น อเมริกา และยุโรป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Suzuki SAMURAI กลับยังคงยึดมั่นกับดีไซน์แบบ 2 ประตูเหมือนเดิม เหมือนกับมันไม่ได้สนใจคลื่นกระแสที่ตัวเองเป็นคนจุดขึ้นเลย ถ้าจะเล่าย้อนไปจริงๆ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปถึงปี 1962 ไม่ต้องไล่ล่ารถมือสองจากหลายเว็บไซต์ให้วุ่นวายอีกต่อไป แค่ใช้รถดีโปร รถดีโปร รวบรวมรถมือสองจากทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook ขายดี One2Car และตลาดรถมาไว้ให้คุณในที่เดียว สะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาให้รถดีโปรทำงานแทนคุณ รถดีโปรใช้ AI ช่วยระบุยี่ห้อ รุ่น และโฉมของรถอย่างแม่นยำ พร้อมดึงข้อมูลสำคัญที่คุณควรรู้แบบครบถ้วน รู้ก่อน ตัดสินใจก่อน แบบมีข้อมูลจริงรับรอง เราชี้ให้เห็นรายการซ้ำจากหลายแพลตฟอร์ม แสดงวันโพสต์ครั้งแรก และสถิติราคาขายต่ำสุดสูงสุด หากราคามีการเปลี่ยนแปลง เราแจ้งเตือนคุณทันที และยังช่วยประเมินราคารถเทียบกับค่าเฉลี่ยตลาดให้คุณรู้ ตอนนั้นสหภาพเศรษฐกิจยุโรปตัดสินใจขึ้นภาษีนำเข้าเนื้อไก่ เล่นเอาผู้ผลิตจากฝั่งอเมริกาเสียโอกาสครั้งใหญ่เพราะตลาดไก่ยุโรปกำลังเติบโตแบบทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ อเมริกาใช้เวลาราวปีครึ่งพยายามเจรจา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผล เลยตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าสำคัญจากยุโรป 4 รายการ ได้แก่แป้งมันฝรั่ง เด็กซ์ทริน บรันดี และที่สำคัญที่สุด รถบรรทุกขนาดเล็ก โดยขึ้นภาษีแบบหนักๆถึง 25% ภาษีนี้จึงถูกเรียกขานในเวลาต่อมาว่า Chicken Tax หรือภาษีไก่ และในตอนนั้น รถบรรทุกขนาดเล็กจากยุโรปที่โดนหางเลขไปด้วย คือพวกรถตู้และรถกระบะ Volkswagen Type 2 นั่นเอง การขึ้นภาษีไก่ครั้งนั้นส่งผลโดยตรงต่อยอดขายรถบรรทุกขนาดเล็กของ Volkswagen ที่ร่วงลงอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่ปี แม้ในเวลาต่อมาอเมริกาจะยกเลิกกำแพงภาษี สินค้าพวกแป้ง เด็กซ์ทริน และบรันดี แต่กับรถบรรทุกขนาดเล็กนั้น ภาษีสุดโหด 25% กลับยังอยู่ และไม่ได้จำกัดเฉพาะรถจากยุโรปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรถบรรทุกขนาดเล็กที่นำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งภาษีนี้ยังคงบังคับใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ในช่วงปี 1970 เมื่อผู้ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นเริ่มบุกตลาดอเมริกา บางรายก็เริ่มหาวิธีหลีกเลี่ยงภาษีไก่ได้อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งวิธีการเหล่านี้ต่อมาก็ถูกเรียกรวมกันว่า Tariff Engineering เช่นรถกระบะขนาดเล็ก Mazda B Series และ Isuzu Faster ที่วางขายในอเมริกาในชื่อ Ford Courier และ Chevrolet LUV ถ้าผลิตและประกอบในญี่ปุ่นเต็มรูปแบบ และส่งเข้าแบบรถทั้งคัน ก็ต้องเจอภาษีไก่ 25% เต็มๆ จึงมีการส่งออกเฉพาะโครงรถกับตัวถัง แล้วให้ Ford และ Chevrolet มาประกอบตัวถังเพิ่มเติมในอเมริกา ซึ่งทำให้ภาษีลดลงเหลือเพียง 4% เท่านั้น และวิธีนี้ก็กลายเป็นมาตรฐานที่ผู้ผลิตรถกระบะนำเข้าจากต่างประเทศรายอื่นๆ เลือกใช้ตามไปด้วย ช่วงปลายทศวรรษที่ 70 Subaru คิดวิธีใหม่ในการเลี่ยงภาษีไก่ รถกระบะรุ่นแบชไม่มีโครงสร้างบรรทุกน้ำหนักเหมือนรุ่นอื่น ที่จะนำไปประกอบในอเมริกาได้ ซึ่งโครงสร้างแบบนี้เหมือนกับ Ford Ranchero หรือ Chevy El Camino ซึ่งถ้านำเข้าแบบรถกระบะเต็มคัน ก็ต้องเสียภาษีไก่ 25%แน่นอน แต่ Subaru ฉลาดกว่า โดยการติดตั้งที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภัยในส่วนกระบะหลัง ทำให้รถรุ่นนี้ถูกจัดเป็นรถยนต์นั่งโดยสารแทน และภาษีนำเข้าก็ลดลงเหลือแค่ 2.5%เท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาการมีหรือไม่มีแถวที่นั่งด้านหลัง กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ศุลกากรสหรัฐใช้จำแนกว่ารถคันนั้นจะถือเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล หรือรถบรรทุกขนาดเล็ก ตัวอย่างการเล่นกลยุทธ์ภาษีที่เห็นได้ชัดคือช่วงต้นทศวรรษที่ 2000 รถตู้ Dodge Sprinter จากเยอรมนี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ Mercedes Sprinter ที่เปลี่ยนแค่โลโก้ ถูกติดตั้งเบาะภายในเพิ่ม แม้จะไม่มีหน้าต่างด้านข้าง เพื่อให้เสียภาษีนำเข้าเป็นรถตู้โดยสารแทนรถตู้บรรทุก เมื่อ Dodge Sprinter มาถึงอเมริกา ทางบริษัทก็แค่ถอดเบาะโดยสารออก แล้ววางขายในฐานะรถบรรทุกแบบเดิม นี่ละวิธีเลี่ยงภาษีแบบถูกกฎหมายที่ได้ผลจริง และไม่มีใครว่าอะไรได้ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาผู้ผลิตรถยนต์ใช้สารพัดเทคนิค แปลงรถบรรทุกให้กลายเป็นรถโดยสาร เพื่อหนีภาษีนำเข้าที่สูงถึง 25%แต่กลับมีเพียงบริษัทเดียวที่เดินสวนทาง นั่นคือ Suzuki Motor Corporation ที่เลือกแปลงรถยนต์นั่งให้กลายเป็นรถบรรทุก Suzuki ไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพรถแต่อย่างใด พวกเขาแค่เปลี่ยนหมวดหมู่ของรถบนเอกสารทางราชการเท่านั้น กลายเป็นว่าต้องจ่ายภาษีนำเข้า 25%แทนที่จะเป็น 2.5% โดยการตัดสินใจนี้เอง Suzuki กลับกลายเป็นผู้จุดประกายให้ตลาด SUV ในอเมริกาเปลี่ยนโฉมหน้าไปตลอดกาล ปี 1986 Suzuki ตัดสินใจบุกตลาดอเมริกาเป็นครั้งแรกด้วยรถ SUV คันจิ๋วที่ชื่อว่า Suzuki Samurai ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเวอร์ชั่นปรับโฉมของ Suzuki Jimny ที่ทำตลาดในญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี 1970 Samurai ใช้เครื่องยนต์ 1.3 ลิตร ให้กำลัง 63 แรงม้า และถูกจัดเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล จึงเสียภาษีนำเข้าเพียง 2.5% เท่านั้น ที่ Suzuki Samurai เสียภาษีเพียงเท่านี้เพราะมันมาพร้อมเบาะหลังเต็มรูปแบบ และมีหลังคาครอบทั้งห้องโดยสาร ที่สำคัญราคาของมันถูกกว่า Jeep CJ7 ถึง 30% Suzuki จึงมั่นใจว่า Samurai จะต้องขายดีแน่นอน Suzuki ตั้งเป้ายอดขายไว้ประมาณ 1,200 คันต่อเดือน แต่เหนือความคาดหมายอย่างมาก ภายในเวลาเพียง 12 เดือน Suzuki SAMURAI ขายไปได้ถึง 47,000 คัน ซึ่งนับเป็นสถิติใหม่ที่ไม่เคยมีรถยนต์ญี่ปุ่นรุ่นใดที่เพิ่งเปิดตัวในปีแรกแล้วขายได้มากมายขนาดนี้มาก่อน ปีถัดมายอดขายพุ่งเกือบแตะ 100,000 คัน และพอกลางปี 1988 ซามูไรขายได้มากกว่าเดือนละ 8,000 คัน Suzuki กำลังไปได้สวยสุดๆ คนอเมริกันกำลังแห่ซื้อซามูไรกันราวกับแจกฟรี แต่บริษัทกลับตัดสินใจทำสิ่งที่ดูเหมือนจะไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิง เดือนพฤศจิกายนปี 1988 บริษัทส่งหนังสือถึงกรมศุลกากรสหรัฐ เพื่อขอเปลี่ยนสถานะของซามูไรจากรถยนต์โดยสารไปเป็นรถบรรทุกขนาดเล็ก ทำให้ภาษีนำเข้าพุ่งจาก 2.5% ขึ้นไปเป็น 25% ราคาขายกระโดดขึ้นกว่า 22.5% จนแทบจะเทียบเท่ากับ Jeep Wrangler ที่ตัวใหญ่กว่าและแรงมากกว่า คำถามคือทำไม Suzuki ถึงเลือกฆ่าห่านที่ออกไข่ทองคำด้วยตัวเอง คำตอบของ Suzuki ซ่อนอยู่ในข้อตกลงระหว่างประเทศฉบับหนึ่ง มันคือข้อตกลงจำกัดการส่งออกโดยสมัครใจ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นและสหรัฐทำร่วมกันตั้งแต่ปี 1985 ข้อตกลงนี้กำหนดว่าผู้ผลิตรถญี่ปุ่นทุกรายรวมกันสามารถส่งออกรถยนต์นั่งได้ไม่เกิน 2.3 ล้านคันต่อปี และ Suzuki SAMURAI ก็คือหนึ่งในรถยนต์นั่งที่ถูกนับรวมในโควต้านี้ด้วย ดังนั้น Suzuki จึงขอยื่นเปลี่ยนสถานะไปเป็นรถบรรทุก เพื่อจะได้หลุดพ้นจากข้อจำกัดด้านปริมาณในการส่งออกนี้ ถ้าไม่ใช่รถยนต์นั่งก็ไม่ถูกนับรวมในโควต้าการส่งออกอีกต่อไป แปลว่า Suzuki สามารถส่งซามูไรเข้าสู่อเมริกาได้ไม่จำกัดจำนวน และนั่นคือกลยุทธ์ที่แยบยล ซึ่งแน่นอนว่าเหมาะกับช่วงที่ความต้องการกำลังพุ่งสุดขีด มกราคมปี 1989 คำร้องของ Suzuki ได้รับการอนุมัติ ซามูไรก็ถูกจัดให้เป็นรถบรรทุกอย่างเป็นทางการ ราคาขายพุ่งจาก 8,400 ดอลลาร์ ไปแตะที่ 1,175 ดอลลาร์ต่อคัน และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นวายทั้งหมด กระทรวงการคลังของอเมริกาที่ดูแลนโยบายภาษีทั้งหมด เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมศุลกากรถึงเปลี่ยนสถานะรถได้ง่ายขนาดนี้ ทั้งที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางวิศวกรรมใดๆเลย พูดง่ายๆคือ แค่เปลี่ยนกระดาษ แม้การจัดให้ซามูไรเป็นรถบรรทุกจะดูไม่สมเหตุสมผล แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังก็ผลักดันให้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับ SUV รุ่นอื่นๆทันที รถ SUV แบบ 2 ประตูทั้งหมดไม่ว่าจะมีที่นั่งแถวหลังหรือไม่ ควรถูกนับเป็นรถบรรทุก ส่วน SUV ที่มีประตูหลังและกระจกบานท้ายเท่านั้น ถึงจะถูกนับว่าเป็นรถยนต์นั่งโดยสาร แนวทางของกระทรวงการคลังเป็นเพียงข้อบันทึกภายใน ไม่มีสถานะทางกฎหมายใด แต่เจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ถือเป็นแนวทางปฏิบัติ โดยเริ่มคิดอัตราภาษีนำเข้า 2.5% สำหรับ SUV 4 ประตู และ 25% สำหรับ SUV 2 ประตูทันที ปี 1989 ทุกอย่างเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ SUV ยอดนิยมจากญี่ปุ่นอย่าง Toyota 4Runner และ Nissan Pathfinder ที่เคยวางขายในอเมริกาเฉพาะรุ่น 2 ประตู อยู่ดีๆ ก็ถูกจัดเป็นรถบรรทุก และโดนภาษีไก่เล่นงานเต็มๆ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้รถญี่ปุ่นเกือบทุกรุ่น เริ่มส่งออกมายังอเมริกาในแบบ 4 ประตูแทบทั้งหมด รุ่น 2 ประตูยังมี แต่ต้องสั่งพิเศษ แถมแพงกว่ามาก และในขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นยังไม่ทันตั้งตัว ผู้ผลิตรถอเมริกันก็ฉวยโอกาสสร้างกระแสใหม่ขึ้นมาทันที ในช่วงแรก ตลาด SUV แบบ 4 ประตูในอเมริกายังมีตัวเลือกน้อย มีเพียงไม่กี่รุ่นที่วางขาย เช่น Chevy Suburban Jeep Wagoneer และ Jeep Cherokee XG แต่พอเข้าสู่ปี 1991 SUV 4 ประตูรุ่นใหม่ ทั้ง Chevy S10 Blazer GMC S15 Jimmy และ Ford Explorer หลังจากนั้น GM ก็ปล่อย Tahoe กับ Yukon ตามมา ส่วนฝั่ง Ford ก็มี Expedition เข้าร่วมศึก SUV 4 ประตูกลายเป็นกระแสหลักอย่างรวดเร็ว คนอเมริกันติดใจในความกว้างขวางและใช้งานได้หลากหลาย ขณะที่รุ่น 2 ประตู แม้จะยังมีวางขาย แต่ก็กลายเป็นของเฉพาะกลุ่ม ยอดขายลดฮวบจนแทบไม่มีใครเหลียวแล จนถึงช่วงกลางยุค 90 SUV 2 ประตูที่ยังพอมีตัวตนอยู่ในตลาด ก็เหลือเพียง Jeep Wrangler กับ Jeep CJ7 รุ่นเก่าเท่านั้น แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว เพราะตั้งแต่ปี 1989 เป็นต้นมา เมื่อกรมศุลกากรเริ่มแบ่งประเภทของ SUV ตามจำนวนประตู โดยได้รับแรงผลักดันจากกระทรวงการคลัง จุดเริ่มต้นทั้งหมดก็มาจาก Suzuki SAMURAI นี่เอง ช่วงนั้นนิสสันไม่ยอมอยู่เฉย พวกเขายื่นฟ้องรัฐบาลสหรัฐต่อศาลกลาง เพื่อเรียกร้องให้ Pathfinder รุ่น 2 ประตูปี 1990 ได้รับการยินยอมว่าเป็นรถยนต์นั่ง ไม่ใช่รถบรรทุก คดีนี้กินเวลายืดเยื้ออยู่หลายปี จนกระทั่งในปี 1994 ศาลตัดสินเข้าข้างนิสสัน พร้อมออกคำสั่งให้กรมศุลกากรกลับไปใช้การตีความเดิมตามข้อกำหนด 8703 และ 8704 ยอมรับทั้ง SUV 4 ประตู และ SUV 2 ประตูที่มีเบาะหลังเป็นรถยนต์นั่งเหมือนเดิม และเสียภาษีในอัตรา 2.5 เท่ากัน แม้ว่าสุดท้ายนิสสันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายจากชัยชนะครั้งนี้ เพราะ Pathfinder รุ่นใหม่ในปี 1995 ก็ยังออกมาเป็นรถ 4 ประตูอยู่ดี แต่คำตัดสินนี้ก็เปิดทางให้ค่ายญี่ปุ่นเจ้าอื่น เริ่มหันกลับมานำเสนอ SUV แบบ 2 ประตูในตลาดอเมริกาอีกครั้ง ในช่วงครึ่งหลังของยุค 90 รถ SUV แบบ 2 ประตูที่ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง ก็จะมี Toyota RAV4 รุ่นแรก Suzuki X90 และ Isuzu V-Cross แต่ทุกวันนี้แทบไม่มีใครจดจำพวกมันได้แล้ว เพราะผู้ผลิต SUV และรถ Crossover หันมาเอาดีกับดีไซน์ 4 ประตูแบบเต็มตัว ส่วนผู้ซื้อก็ปรับตัวเข้ากับแบบนี้แล้ว ทุกวันนี้ SUV 2 ประตูที่ยังมีขายอยู่ในตลาดอเมริกา เหลืออยู่แค่เพียง 3 รุ่นเท่านั้น คือ Land Rover Defender Jeep Wrangler และ Ford Bronco แล้วเจ้าซามูไรคันจิ๋วที่เป็นต้นเหตุของมหากาพย์ทั้งหมดนี้มันจบลงอย่างไรกันล่ะ ซามูไรยังเป็นรถ 2 ประตูเหมือนเดิม แต่หลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นในปี 1989 ยอดขายก็ไม่เคยกลับมาพีคเหมือนแต่ก่อนอีกเลย ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเอาตัวรอดมาได้ แม้จะต้องฝ่าด่านโควต้าส่งออก และนโยบายภาษีสุดป่วนในยุคนั้น อยู่ในตลาดอเมริกาได้ถึงปี 1995 ก่อนจะส่งไม้ต่อให้กับ Suzuki Sidekick หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Vitara Sidekick ถูกผลิตขึ้นในแคนาดา จึงไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีนำเข้าอีกต่อไป ส่วน Suzuki Jimny ซึ่งก็คือตัวตนที่แท้จริงของซามูไรนี่แหละ ยังคงโลดแล่นในตลาดทั่วโลก ยกเว้นอเมริกาเหนือ และยังได้รับความนิยมต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ จนในปี 2023 ได้มีการเปลี่ยนโฉมใหม่ ถึงจะมีรุ่น 4 ประตูเสียที